Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับกันมากับ Blox Fruits อีกแล้วเป็น EP ที่ 39 นะฮะ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็แฟนของผมอีกเช่นเคย โอเค ในวันนี้ครับผมเนี่ยจะพาแฟนมาทำอะไรหลายๆอย่างในเกมนี้นะฮะ เนื่องจากว่ามีของหลายอย่างมากเลยที่เขายังไม่ได้ทำ ได้ข่าวใหม่แล้วเตะเขาไม่พักเลยอ่ะ เป็นไรอ่ะ เก็บกดเลย ซึ่งแฟนผมนะครับได้ทำไปในเรื่องของ Black Leg หรือว่า Death Step แล้วนะครับ เป็นV2 นั่นเอง ไหนน้องโชว์ skill หน่อยดิ skill แรกก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เตะมา เป็นแบบนี้ skill 2 skill X เธอสามารถเล็งได้แล้วก็เตะได้เลยอ่ะ มันจะเตะเป็นควันเป็นลมออกมาประมาณนั้นแต่เลย
เออ
ต่อไป skill ที่ 3 เป็น skill C เธอกดค้างไว้ใส่ตัวเขา นั่นแหละนั่นแหละกดค้างไว้กดค้างไว้ ครั้งสุดท้ายมันจะเตะลงมาแบบนี้ ส่วน skill V นะครับ เป็นการเปิดขาไฟ น้องกด skill V หน่อย มีเปล่า นี่ และ skill ที่ 1 มันก็จะเป็นไฟ เฮ้ยเธอเตะแรงนะเธอเขาเสียเข้าหัว เธอตาย จะตาย <laughs> หนีเลย ไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง <laughs> หนีเลย <laughs> น้องซึ่งตอนเนี้ยเธอแรงมากๆแล้วเพราะเธอเลเวล 2,000 แล้วเนาะ 2,200 นี่ไม่น้อยแล้วนะ เพราะเลเวลในเกมนี้ตอนเนี้ยมันตันอยู่ที่ 2,500 skill C ก็ไม่ต่างจากเดิม แค่มันเปลี่ยนเป็นไฟแค่นั้น ลองเตะมาดิ skill C กดค้างไว้ นี่แหละเห็นปะ โอ้แรงแรงแรงชิบหาย
อืม
น้อง
ไม่บอกหรอก โอ้ย
ตาย ทีนี้มีของอีกอย่างหนึ่งที่เขาไปทำให้เธอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือหมัดมนุษย์เงือก เธอจำหมัดที่มันเหมือนเป็นการสระผมหรือว่าการซักฟอกได้ไหม
จำได้
เนี่ยที่มันใส่หมวกอ่ะ เธอกดใช้เลยเพราะตอนนี้เขาไปฟาร์มให้ครบเรียบร้อยทุก skill ละต่อมา ประมาณนี้ skill X มันจะเป็นการนี่ยิงน้ำออกมาแบบนี้
รอก่อนรอมันรีก่อนนะน้อง
อุ้ยแรงนะถ้าไปเล่นไปหมัดนี้เมื่อก่อนใช้ combo ค่อนข้างที่จะเก่งเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกเลยมาถึงคนใช้อ่ะ นี่เป็นไง มันก็จะพุ่งแบบนี้ ว่าเขาจะเผาเธอตายไหม ไม่บอกให้ดูเอง
เฮ้ย
แล้วก็อีกหมัดหนึ่งที่เพิ่งไปทำมาเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ เราไม่ได้อัดไว้ในช่วงนั้น เพราะว่าในช่วงนั้นเรากำลังฟาร์มอยู่ก็คือหมัดนี้ superhuman เธอเข้ามาข้างในนี่เลย เปิด PVP ยัง
ไปแล้ว
skill มันจะคล้ายๆกับหมัดที่เขาใช้อยู่ ก็ลองใช้ skill Z ดูให้โดนตัวเขานะ ใส่มา เดี๋ยวมันจะต่อยรัวๆแบบนี้ skill X มันจะเป็นการกดทีเดียวก็ได้ นั่นแหละ มันจะผลักออก skill C คือให้โดนตัวแบบจังๆเลย
โอ้ย
นี่ มันจะคล้ายๆกับหมัดของเขาตรงที่ skill 1มันเป็นอย่างนี้ skill 2เป็นอย่างนี้ ส่วน skill 3ก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่เกาะต่อไปนะครับก็คือเป็นเกาะผีเนื่องจากว่าแฟนของผมเนี่ยยังไม่ได้ทำหมัดมังกร V2 นะครับมันทำยากนะจริงๆมันทำยากมันไม่ได้ยากตรงไหนหรอกมันยากตรงที่เราต้องใช้โบรนนะครับเธอเปิด PVP แล้วเข้ามา กดซูมไปจนกว่าในช่องเก็บของของเธอไอช่องข้างล่างถ้าเกิดว่ามันมีเด้งขึ้นมาเพิ่มแปลว่าเธอได้ของที่ไว้ทำหมัดไม่ก็ของเสกบอสกดซูมไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้มันจะ drop พวกขยะออกมาเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอันนี้ไม่ใช่ที่เอาไว้ทำหมัดแต่ว่ามันคือที่เอาไว้เสกบอสนี่มันจะเสกบอส
ได้แล้ว ไม่รู้ อืม
ตามพี่มาตามพี่มาจริงๆมันมีทางที่ดีกว่านี้แหละแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะขี้เกียจเลยเธอสามารถกด skill Z ของหมัดเพื่อที่จะพาให้ตัวเองบินขึ้นมาได้นะ หันมาหันมาหันมาไอตัวเนี้ยเธอใช้ skill C ใส่มันเลยกดเปิดฮาคิด้วย นั่นแหละแล้วก็ skill C skill C คือถ้าเธอกด skill Z ปุ๊บเธอกด skill C ต่อใส่มอนเลยมันจะเป็นการ combo อุ้ยน้องตายนะอย่าลืมเปิดพาร์ทนะ นี่เป็นการยิง sniper แต่มัน นี่เป็นการปาดรัวๆนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
แปลงร่างเป็นพระได้นะเธอใช้พระอยู่อย่าลืม ตีมันเดินมาตีมันเลยนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยแรงขึ้นเยอะอุ้ยโอ้โหยังแม่นอะ skill นั้นยิงค่อนข้างยากเลยนะเธอ skill sniper อะตีไปโอ้ยเอาเธอ
อืม
ไม่เป็นไรแต่เขาฆ่ามันให้ตอนนี้ก็ได้ทุกคนเธอ อุ้ยเก่งนะเนี่ยเขาจะตายเหมือนกัน โอเคเธอได้ของไหมได้เคียวไหม
แป๊บนะ
ลองกดดูในตัวมันจะมีเคียวไหม
เว้ยได้เคียวมา
เฮ้ย drop ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง <laughs> ถ้าทุกคนนะครับติดตามID โมอายมาทุกคนน่าจะรู้นะว่าเคียวแม่ง drop ค่อนข้างที่จะยากเลยสำหรับผมนะแต่ว่าแฟนผมเนี่ย drop มาแล้วสำหรับเคียวมาเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มต่อเมื่อกี้น่าจะยังสุ่มไม่เสร็จยังจะสุ่มไม่หมดมันสุ่มได้ประมาณ2ชั่วโมงต่อ10รอบไม่รู้ว่าต้องเอาหมัดมังกรมาหรือเปล่านะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการ drop ผมก็ไม่แน่ใจแต่นี่เขาเอาหมัด superhuman มานะฮะ
หมดแล้ว
ไม่ได้เลยใช่ปะอาจจะต้องเอาหมัดมังกรมานะแต่ช่างมันละกันไปเดี๋ยวเรากลับที่เกาะกลางเหมือนเดิมอย่างน้อยเธอได้ของดีมาก็คือเคียวเนี่ยมันเป็นระดับ
ไม่ได้ละ
mythic เลยตอนนี้ของในตัวเธออะ มันเป็นเคียวใช่ปะมันมีแค่เคียวเดียวที่เป็นสีแดง
ใช่
นั่นก็ใช้เคียวไปน้องรับ quest ตรงนี้มันจะอยู่ที่เกาะไฮด้ารับ quest มา เดี๋ยวเราต้องตีมอนตัวนี้อีกประมาณ3ตัวสลับเธอใช่ปะเธอลองกดทีนี้กดอันที่2อ่ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะ27ตัว
เออใช่27ตัว
โอเคเราต้องไปตีอีก3ตัวถึงเธอจะไปดึงดาบได้ตอนนี้เธอรับ quest ยัง
รับแล้วแต่ขอกดอีกทีนึง
มันจะขึ้นข้างๆข้างๆฝั่งซ้ายมืออ่ะข้างบนเมนูอ่ะเธอเห็นปะ
มี
นั่นแหละเราไปเกาะไฮด้ากันนะครับ มาแล้วผมจะเดินหามอนก่อนนี่มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยเธอไม่ต้องเดินไปไกลด้วยว่ะตีไป
โอ้ยโอ้ยเขาจะตีมันยังไงอะตีโดนไหมเนี่ย
ตีโดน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  hitbox พามันใหญ่อ้าวน้องบินเลยเฮ้ยนี่
โอ้ยตายยัง
ยัง
นี่มา
นี่ไปเราดูว่าจะได้ของอะไรหรือเปล่าเขาไม่สามารถฆ่าให้ได้นะเพราะว่ามันต้องของใครของมันไปเลยใครแยกได้ก็คือได้ไปเลยอะไรประมาณนี้
โอ้ย
ลงมา
เอาเธอแล้วเขาลงมาหรือยังเนี่ย
จากต้นไม้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งปีนต้นไม้ <laughs> ได้ของได้อะไรไหมแบบก็ชาลิตอะไรเงี้ยตรงช่องเก็บของอ่ะเธอมันขึ้นอะไรไหม
ไม่คืน
โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเราจะได้ตีบอสแอดมินหรือก็อาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะได้ดาบอีกเล่มนึงเธอเหลืออะไรบ้างวะที่ต้องทำอาจจะต้องพาเธอไปฟาร์มก่อนโอเคไป เคียวใช้กี่ mastery เอ่ย
350
เฮ้ยเยอะจังวะ skill แรกใช้150ป่ะ
150
โอเคตีบอสแป๊บเดียวน่าจะได้ skill แรกเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราไปนั่งตีมอนที่เดิมอะระหว่างฟาร์ม skill เราก็จะรอไอ้บอสตัวเมื่อกี้เกิดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตีมันอีก2ตัวโอเคเธอก็ตีมันไปไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเอาเมาส์คลิกไว้ที่ดาบเอ้ยสงสัยเซิร์ฟนี้เขาว่าเซิร์ฟนี้มันน่าจะทำไม่ได้นะโอเคตีไปน้องเริ่มเก่งแล้วด้วยเธอโหเลือดขนาดนี้ไม่เก่งได้ไงมาต่อกับบอสตัวนี้บอสตัวนี้
ไอ้ อืม
drop ธนูด้วยนะเป็นธนูพิษ ช่วยตีช่วยเคาะ
โอ้ย
นี่โอเคได้ไหม
เก้านิ้วไม่ได้
ไม่ได้ปืนไม่ได้อะไรเลยเหรอหรือว่าได้ mastery ไหม
ไม่ได้เอ้ยได้มาเตอรี่ไม่ได้อะไรเลย
โอเคเข้าประตูมาโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับไม่รู้บอสตัวนี้จะเกิดไหมโอ้ยยังไม่เกิดว่ะไปเราไปคาเวนดิสดีกว่าเธอวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็หาคิกเกราะเธอยังไม่ทำนี่หว่าแต่ว่าต้องรอบอสเกิดนะดิเขาเสกไม่ได้ด้วย <laughs> ค่อนข้างจนเลยไอดีนี้เอาเป็นว่าให้เธอตีก่อนหรือว่าทำทีเดียวเลยวะเดี๋ยวทำฮาคิเกาะดีกว่าเขาจะพาเธอทำฮาคิเกาะดีกว่าเธอมันจะได้ง่ายๆไวๆครับตอนนี้ผมได้ทำการเอาไอดีหลักเข้ามาเสกบอสแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำฮาคิสีลุงนั่นเองขึ้นมาข้างบนนี่ข้างบนนี้ข้างบนนี้มันจะมีนี่อยู่นะเนี่ยมันจะมีบ้านเธอก็ขึ้นมาข้างบนบ้านนี้เลย
ไหนอะ
ขึ้นมาให้ได้ขึ้นมาให้ได้ เก่งแล้วนี่แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้วิ่งมาวิ่งมาตัวแรกมันจะบอกให้เธอจัดการกับอะไรเธออ่านด้วยนะเดี๋ยวมันจะขึ้น quest ข้างๆนั่นแหละข้างๆตรงเมนูอะว่าให้จัดการกับบอสอะไรเธออ่านเลย
ข้างๆตรงเมนูที่มันมีสี่อย่างเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวมันจะมีแบบ quest ขึ้นนะถ้าเธอรับ quest ก่อนเธอรับ quest ยัง
รับละรีเฟสโตนคืออย่างอะ
อ๋อตัวแรกก็คือบอสที่เกาะแรกเมื่อกี้นั่นแหละนี่เราก็มาตีมันก่อนตีไปน้อง น้องเก่งแล้วมีเคียวเกี่ยวข้าวด้วยอ่ะใช้ skill โชว์หน่อยดิ skill แรกอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะตอกเลย
โห
เรียบร้อยทีนี้มันก็จะ quest เสร็จใช่ไหมมันก็ให้เธอไปทำ quest ต่อมาก็ขึ้นไปที่เดิมเลยตามเข้ามาเนี่ยตัวนี้น่าจะให้เราไปจัดการกับตัวที่มันใช้ผลหัวใจเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นบอสสตรี
ใช่
ตีไปตีไปตีไป นี่เลย นั่นแหละเคียวก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยมาฟาร์มพร้อมเธอดีกว่า ไปตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมตอนนี้น่าจะให้เราไปจัดการกับเอโรเฟนหรือเปล่าบอสช้าง
ชื่ออะไรอ่ะชื่อเหมือนคนอินเดียเลย ADMIARL
อ๋อแอดมิรัลไอ้นี้หรือเปล่านี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่มันอยู่ข้างบนเนี่ย
บนต้นไม้นั่นน่ะนะ
นี่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเข้ามาดิ ในประตูเนี่ยน้องประตูเนี่ย
อุ้ยนี่เหรอปากถ้
ก็นี่แหละปากถ้ำเธอมาอยู่แล้วแท้ๆเมื่อกี้เธอลงไปทำไมมา จัดการกับไอ้ตัวนี้ เขาต้องใช้เคียวสู้กับมันด้วยเพราะว่าเขายังไม่ได้ฟาร์มเลยฟาร์มพร้อมเธอดีกว่า ฆ่ามัน เรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะฮะเหมือนเดิมเลยไม่ใช่เราจัดการกับกัปตันเอลิเฟนมั้งต้องลองดู
ำอ่าใช่
โอเคมาไอ้ตัวนี้ก็จะ drop ของด้วยนะ drop เคียวมานี่แหละ ตีไปตีไป ทึบทึบทึบ เฮ้ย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  ระวังนะเก่งนะ
โอ้ยเห็นกัน
มันตีแรงมาก โอ้ยโดนโดนโดน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว เธออย่าตายนะเย็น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  โอเค drop ของไหม drop ของไหม
ไม่ดอก
อันนี้น่าจะเป็น quest สุดท้ายละก็เดี๋ยวจะให้เราไปจัดการกับคาเวนดิสแล้วก็บอสน่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าตามพี่มาเลยเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เลยตัวนี้เลย ไปสู้กับมันซะน้องให้ชนะ
คนไหนวะเนี่ย
นี่ไงไม่ใช่เขาอะเธอ <laughs> เธอใช้เคียวไปเขาจะใช้หมัดเองหมัดเขาแรงกว่าเคียวอีกตอนนี้ mastery เยอะเข้าไปตี
อุ้ยได้อะไรมา
นั่นแหละทีนี้เธอก็กลับร่างเลยกลับร่างแล้วเธอก็ลองเปิดปิดฮาคิเกาะใหม่ เธอดูนะเธอเห็นปะ สีฮาคิมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยของเขาไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาเอาสีดำดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนอะเดี๋ยวมันอุบาทว์พูดจริงตัวละครเขาค่อนข้างอุบาทเลยโอเคเรากลับมารับ
อืม
quest นี้ต่อนะครับตัวนี้เสร็จก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะฮะเราก็จะดึงดาบยามะได้ละไปที่เกรดทีนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแมกมาอีกเหมือนเดิมเข้าประตูมาเลยเฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆแป๊บเดียว นี่เธอต้องฆ่านะเขาฆ่าไม่ได้เดี๋ยวเธอไม่ได้ quest เธอต้องได้ quest ไปเพราะว่าเขา quest โอ้โหฆ่าไปเกือบ100ตัวละ ตีไปได้ของไหมได้ของไหม
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยเหรอ โอเคก็เดี๋ยวเรารออีก10นาทีนะฮะแป๊บเดียวนะครับผม10นาทีแต่ว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนะครับไปฟาร์มเคียวซึ่งผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยมีแค่273 mastery เธอมีเท่าไหร่
239
เฮ้ยเธออยากไปสู้กับบอสบิ๊กมัมไหม สู้ไป อยู่ข้างในนี้มันแคบนะเพราะงั้นใช้พามันจะค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นหัวหมุน
เธอโดนยิง sniper ยิงเธอ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องซูมเลยว่ะ เฮ้ย3ดอกติดทำได้ยังไงวะปกติมันจะยิงแค่ประมาณ2ดอกแล้วก็ปา skill อย่างอื่นนะนี่ไงโดนแล้วพูดปุ๊บโดนปั๊บเลยวะ เขาบังให้เขาบังให้มันตีเขาไม่ค่อยเข้าเนื่องจากว่าเอาเธอ เอาตัวแตกต่อหน้าเลยตัวแตกเป็นเลโก้เลย นั่นแหละอุ้ยเธอระวังนะ เอ้ยเราจะตายหากันหมด เธอกดตัวทีเพื่อวิ่งเร็วหลบ skill มันได้นะ กดตัวทีวิ่งเร็ว โอเค
อ่านี่ไง
เกือบตายครับมาเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมนะฮะฟาร์มต่อนะมันใช้ bug ไม่ได้อะ bug แบบดาบใหญ่อะเพราะว่าเซิร์ฟนี้น่าจะ ping ค่อนข้างที่จะ ping นิดนึงมันเป็นเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟสิงคโปร์มันก็เลยใช้ bug ไม่ได้เขาทดสอบดิ ฟาร์มเหมือนเดิมเลยเธอจำได้ใช่ไหมวิธีการฟาร์มเธอแปลงร่างเป็นพระก่อนก็ได้จะได้เดินฟาร์มไปเพราะว่าตอนนี้เธอ เอ้ยทำ bug ได้เธอก็ทำ bug ได้เธอแปลงร่างเป็นพระแล้วก็เดินฟาร์มไปเลยก็ได้จริงๆมันก็ไวเหมือนกัน แต่ลองทำ bug ไปก่อน
ผิดที่ฉัน
นะ
ทำไมอะ
ไม่ติดนะทำไมเธอทำไม่ติดวะ
เฮ้ยเขาไม่เคยทำให้ติดเลยมันขี้โม้ปะเนี่ย
ฟาร์มวนไปแล้วก็ฟาร์มไปถึงฝั่งนู้นเลยนะเธอฝั่งนู้นเลยอ่ะที่เขาสอนเธอฟาร์มเมื่อวานอ่ะนั่นแหละเดินไปตามทางเดี๋ยวเขาจะไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้ไม่แย่งกันโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว10นาทีนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตีบอสตัวสุดท้ายกันเพื่อที่จะไปดึงยามะนะฮะก็คือดาบยามะนั่นแหละแล้วมันเกิดอยู่ที่เกาะเต่านะครับอยู่ใกล้ๆก็ไปเดี๋ยวไปต่อกันเขาอยากให้เธอตีแอดมินว่ะแต่ว่ามันไม่น่าจะไหวนะไม่น่าจะไหวไม่ใช่อะไรนะของมัน drop ยากเดี๋ยวเขาเจอแล้วเขาค่อยมารับเธอก็ได้นะเธอก็เดินเดินตามเข้ามาถ้าเกิดว่าตามทันนะ
แล้วหน้าตามันจะเป็นตัวยังไงล่ะ ถ้าเขาจำมันขึ้นมา
หน้าตามันก็จะเป็นแบบชื่อมันจะบอกเลยอะแต่มันจะเกิดตามจุดของมันไงมันจะมีจุดเกิดเฉพาะของมันอยู่แล้วถ้าเธอไม่เปิดฮาคิสังเกต V2 มันก็จะหาไม่ค่อยเจอหรอกเพราะว่าฮาคิมันต้องฟาร์มนี่เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วนี่เห็นปะเห็นที่เขายิงไหม
แล้วถ้าเห็นเขาได้ไงอ่ะ
เห็นฮาคิไงฮาคิเขามันไกลมากเลยเขามองจากเนี่ยเขาเห็นทั้งเกาะเลยอะทำไมเจอแต่ตัวแมกมาวะไม่เห็นเจอตัวอื่นบ้างเลยตีไปตีไปยังไม่ตายนะเมื่อกี้มอนตัวอื่นตาย
เออ
บอสมันเก่งได้อะไรไหมพวกแบบของอะไรพวกเนี้ย drop ไหม
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะไฮด้าทาวน์นะครับเธอเข้ามาเข้าประตูมาแล้วเขาจะพาเธอไปที่น้ำตกวิ่ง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 เธออย่าไปเข้าประตูดิ
เว้ย เขาจะไม่ตายเหรอ
มันไม่ตายมันเป็นน้ำตกลงเลยกระโดดลงมากระโดดลงมา
อ๋อ
เธอจะเห็นว่าตรงเนี้ย เนี่ยเธอเห็นประตูนี่ปะ พังประตูเข้าไปนั่งพังได้ไหมกด skill X ของอันนี้ก็ได้นะของหมัดอ่ะ เฮ้ยน้องเขาเปิดได้ว่ะระวังนะน้อง สู้ไปสู้ไปสู้กับซอมบี้ก่อนตีซอมบี้ให้ตาย สู้ไป นั่นแหละ ตีไปตีไปตีไป
โอ้ยโอ้ย
จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้นะเธอรู้ปะ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาเกะกะไงแล้วดาบอันเนี้ยเธอไม่ต้องกดอะไรเลยในมือไม่ต้องถืออะไรแล้วเธอก็เอาเมาส์ไปคลิกดาบคลิกไปเรื่อยๆจนกว่าดาบมันจะขึ้นมายังไงก็ได้อยู่แล้ว
เอา
100% แต่ถ้าเกิดว่าเธอฆ่ามอนไม่ถึง30ตัวมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกันแต่30ตัวนี่คือการันตีได้ไงแต่ถ้าประมาณ20ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ดาบนี้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะตายอย่างเงี้ยกดปุ๊บตายอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องกดไปเรื่อยๆเหรอ
กดไปเรื่อยจนกว่าดาบมันจะขึ้นมาดาบมันจะอยู่ในตัวเธอนี่ไงได้ละ
อู้ฮ่าฮ่า
นั่นแหละ skill ใช้เกียร์ประมาณ250หรือ300อ่ะ
300
เฮ้ยถือว่าน้อยอยู่ถ้าจะฟาร์มจริงก็ฟาร์มได้แหละแล้วเธอเห็นตรงต้นน้ำตรงนี้ไหมน้ำตกตรงเนี้ยเนี่ยสายเนี่ย ข้างบนเนี่ยเธอกระโดดขึ้นมา กระโดดมาสุดๆเลยแล้วก็เข้ามาข้างในนี้จะมีห้องลับอันนี้เอาไว้ทำอีกดาบเล่มหนึ่งจะเป็นดาบสีขาวซึ่งคล้ายๆกับดาบอันนี้แหละมันเอาไว้คู่กันอยู่ละ แต่ต้องเสกแอดมินไงเนี่ยคือดาบอันนี้ ถ้าสุ่มผลได้ไหมมีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
มีเงินอยู่6.9 ล้าน
เฮ้ย6 ล้านเลยอะรวยจังเลยพี่มีแค่ล้านเดียวเอ้ยตัว2 ล้านละมาเข้ามาเข้ามา
เอาเขาไม่ได้
อ่ะ เขาลืมไปเธอยังไม่เปิดนี่มาโทษทีว่ะ
<laughs>
โอเคเข้าคาเฟ่มาแล้วเธอก็สุ่มผลเลยที่สุ่มก็คือที่เดิมผลอะไรเอ่ยโอ้ยผลเพชรเหมือนข้างกากเลยอ่ะเธอเก็บไว้เลยก็ได้เก็บไว้เลย
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ย
อ๋อหน้ามันแว่นมันใส่แว่นไงเฮ้ยเธอผลเกิดผลเกิดตามมาตามมาคลิปหน้าเขาอาจจะให้เธอกินผลอื่นแล้วนะผลพระอาจจะได้ทิ้งไปเงี้ยแล้วก็ไปเล่นสายผลแทนนี่เธออุ้ยผลแสงเกิดผลแรกที่เธอใช้เลยเก็บได้ไหม เฮ้ยเก็บได้ว่ะโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับก็พามาทำฮาคิเกราะสีลุงแล้วก็ได้เคียวไปก็คือตีบอสเคียวไปนั่นแหละนะครับจริงๆควรได้หมัดมังกรนะแต่ว่าในคลิปนี้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเกลือแล้วอีกอย่างที่เราได้มาคือดาบยามะครับถือว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้พวกผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าเร็ว
บ๊ายบายจ้า